เอาเอาเอา ตัวนี้ตัวหนึ่ง ผมใส่แก๊กลักนี่เข้าไปในปุ้งครับนี่ แน่ผม ผมแนมหมดแล้วกันนะ เนี่ยนี่ นี่ครับนี่แน่ผม นี่ นี่ครับนี่ เนี่ย เสียดายผม ต้องเก็บไปแล้วเพราะว่าผมต้องขึ้นโรงเรียน กับสวัสดี พี่ปี้นานาน้องๆคู่คน วันนี้กลับมาพบกับผมครูหนุ่มคนเก่าคนเดิมกับช่อง ครูหนุ่มเสาะว่าหากิน วันนี้ผมจะปากู้คน มาพอ ไอ้โง่ดักป่ากับแหน่งผมใส่ไว้แต่ว่า ผมใส่เตรียมน้ำขึ้น เดี๋ยวเรามาดูผลงานเรา จะมีผลงานก็บ่มีตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเลย เสียดายวันนี้ผม ต้องเก็บไปละขึ้นดอยครับไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูดีกว่าจะมีผลงานกันว่าบ่มีครับหลอบเอ้ยไอ้งู ดักป่ากับแหน่งไปลุยเลยครับไป ไอ้งูดักป่าผมผมใส่ไว้นี่ มีตัวบ่มีโมโห เนี่ย เนี่ยไอ้งูดักปลาไอ้งูดักปลา บ่มีตัวเลยบ่มีตัวเลย อืม นิ่งเลยนิ่งเลย เอาเอาเอา ตัวนี้ตัวหนึ่ง เจ็บบักเข้าในรอบ มันติดนอกรอบ ติดอะไรแปลกๆอีกแล้วนี่ เนี่ยมันติด รอบ ดูมัน ดูมันทำ บักเข้าในรอบเกือบหลุดเกือบหลุด บักเข้าในรอบครับ เงี่ยมันติดนี่ นี่ครับนี่ ไปใส่รอบบักเข้าในรอบนี่แก มาดูเลย มีติ๊กก็หอยนี่กะ ได้ยินเสียงโดดอยู่เมื่อกี้ นี่ไง มีตัวเลยครับ นี่หันนี่ เมื่อกี้นี่หันดิน อยู่ นี่ตัวนะครับนี่ นี่ นี่หนึ่งตัว ปรากฏครับนี่ อ๋อแล้วก็ปลาก้าน้อยตัวนึงปลาหลิมน้อย ได้อยู่เนี่ยนี่ตัวหนึ่งแล้วก็นี่สองตัว เดี๋ยวผม เก็บก่อนนะครับเนาะ ใส่มาในรอบนี้ดีกว่า ได้แฮม ผลงานได้อยู่ สามตัว ผลงานได้อยู่สามตัวครับใส่รอบนี้เดี๋ยวเราไป ดูผลงานแหน่ง ผมใส่แหน่งไปผืนนะครับไปเลยครับ ตอนนี้ ผมพอ ไอ้งู หรือว่าลอบเสร็จเรียบร้อยละได้ผลงานอยู่สามแต้มผมใส่แต่ว่าจัดหมื่นป่า กำลังขึ้นไปได้ก้ากำลัง เข้าในนามาได้ก้า เพราะว่า มาเดี๋ยวนี้น้ำกำลังขึ้นครับเดี๋ยวเราไปดูแหน่งหรือว่าไข่ดักป่าเข้ามาผืนหนึ่งผมใส่ไปเนี่ยครับไปไปเพื่อเพื่อเป็นการเสียเวลา เราไปดูผลงานเรา จะมีก็ว่าบ่มี น้ำน่าจะกำลังขึ้นครับเนี่ย ผมใส่ไว้แต่ว่าผืนเดียวครับ โอ้เสียดาย วันนี้ผมต้อง ขึ้นโรงเรียนแล้วครับไปลุยดีกว่าครับไป โอ้ แน่ผมมีในน้ำผมใส่แจ็ค ลักนี่เข้าไปในปูนครับนี่ แน่ผม จุ่มน้ำหมดแล้วกันนะ นี่นี่ นี่ครับนี่แน่ผม นี่ นี่ครับนี่ เนี่ย เสียดายผม ต้องเก็บไปแล้วเพราะว่าผมต้องขึ้นโรงเรียน นี่ นี่ครับนี่ อันนี้ไปอ่ะ โอ้นี่ปลาลาดแล้วเนี่ย นี่นี่นี่ นี่ปลากด สองแต้มแล้ว โอ้เสียดายขนาดเลย โอ้ คำคิดเปิดหมด นี่ ไข่ดักปลาไข่ดักปลา นี่แต้มหนึ่ง นี่เป็นปลากด โอ้ ปูนกระโดนเหมือนกัน เดี๋ยวผม อันนี้ก็เนาะดูไปก่อนเนาะครับเนาะ โอ้น้ำกำลังใหญ่เลยเนี่ย โอ้ ปูนก็เป็นปลาลาดตัวใหญ่แล้วเนี่ย โอ้ นี่ โอ้โห ปลาลาดใส่ใหญ่เลยนี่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  ปลาลาดหรือว่าปลากระทิง เออโดนมากี่ตัวครับนี่ นี่ ดูเก็บแน่ก่อนครับ <laughs> นี่ ตอนนี้ ผม ดู ไข่หรือว่าแหน่งปลาเรียบร้อยแล้วได้ปลา หลัดหรือว่านี่ ปลากระทิง สองตัว ปลาโกดแฮม สามตัวครับน้ำกำลังย่อยกำลังเข้ามาในสวนในห้อยนี่ในนาเจ้าบ้านมาได้ถ้าผมอยู่บ้านนี้โอ้ให้ใช่จะมันครับนี่ต้องเก็บไปแล้วครับนี่ ได้ปลาหลัดสองตัว ปลาโกดแฮมสามตัวแล้วก็ ไอ้งูหรือว่ารอบ ได้ไอ้งูแฮมปลากดสองตัวปลาหลิมตัวหนึ่งไปครับไปเดี๋ยว เข้าไปสรุปผลงานเขาดีกว่าว่าได้กันเตรียมได้กันที่ตัวไปผมปิดบ้านนะครับนี่สภาพ บรรยากาศโดยรอบๆครับนี่ น้ำเข้ามาแล้วนี่ นี่ครับนี่ นี่ เห็นนะเข้านี้น้ำกำลังเข้าคืนกันแต่ว่าผมมาซอยนี้ไม่ใช่เข้าแต่ครับไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานครับได้กันกี่แต้มได้กันกี่ตัว มาครับมาสรุปผลงาน นี่ ผลงานซอยไข่ดักป่าเสียดายผมต้องขึ้นดอยแล้วนี่กะนี่ไข่ดักป่าก็ได้อยู่นี่ ได้ปลาหลัดหรือว่าปลากระทิงนี่ ปลากระทิงใส่ใหญ่ๆเรื่อยๆสองตัวแล้วก็ปลาโกดแฮมสามตัวครับนี่ประมาณนี้ครับนี่เหยื่อไข่ดักป่า นี่ครับนี่นี่ปลากระทิงสองตัวปลาโกดแฮมสามตัวครับนี่อันนี้ไข่ดักป่าแล้วก็ นี่ไอ้โง่ดักป่าผมซื้อมือละไม่ค่อยดีละได้ปลากดอยู่ ได้ปลากด ได้ปลากดอยู่สองตัวครับ นี่ ได้ปลากดอยู่สองตัว เงี่ยงมันติด ได้ปลากดอยู่สองตัว แล้วก็ปลาหลีมน้อยตัวหนึ่ง นี่ เนี่ยนี่ นี่ตัวนึงครับปลากดแล้วก็ เข้มตัวหนึ่ง มันติดแบบพิสดารครับนี่นี่นี่ ไอ้โง่กับแน่งนี่ไอ้โง่กับไข่ดักปลาโอ้ผลงานคือว่าโอเคอยู่ วันนี้ผมต้องขึ้นดอยแล้วนี่กันน้ำไม่ยงกำลังใหญ่สำหรับใครที่เข้ามาพอคลิปของผมกู้คลิปกู้คลิปผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมกู้กู้คนตัวสำหรับใครที่ชอบคลิปโซ่ว่าหากินของผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมตัวช่องครูหนุ่มโซ่ว่าหากินเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป แล้วเราไว้ปะกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าผมจะปาไปโซ่ว่าหากินอะไรอย่างหรือว่าปาไปที่ไหนสำหรับคลิปนี้กันแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบายนี่ผลงานก็ถือว่าโอเคอยู่ไปครับเดี๋ยวมาครับ